ไงเสียงดังมากเลยพวกเราอยากแหกคุกออกไปน่ากลัวมากโอ้มัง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 ต้องต้องช่วยด้วยโอ้โหไม่ใช่เพียงแค่ไก่เท่านั้นนะม้าของเราที่เดินหนีเลยเนี่ยโอ้โห
ทำไมวิ่งกันวุ่นเลยอะ
นี่ เสียงบ้านั่นมันทำให้จอร์จตายแล้วจอร์จ
ไปไหนอะนี่ไงจอร์จ
จอร์จโอ้โห
จอร์จหงายท้องแล้ว
เฮ้ยตายหลายตัวเนี่ย ตัวข้างนอกตายหมดเลยอะ มันชัก
จอร์จไม่ได้ตายแบบธรรมดาจอร์จตายแบบชักกระตุกจอร์จจอร์จตายเพราะเสียงพลุเพราะพวกนายนั่นแหละอยากจะเฉลิมฉลองวันปีใหม่อ่ะ
จอร์จไม่ตายเดี๋ยวนะเจนก็ตายเนี่ยเจนอยู่เนี่ย
อ้าว
มีเจนด้วยเหรอ
นี่ไง เอ้าแล้วลูกของเจนและจอร์จตายเหมือนกัน
เจน เนี่ยไข่ผุดออกมาด้วยเนี่ยตายแล้วไข่ไข่ผุดออกมา
โอ้ตายกันจนหมดพอละฉันว่าพวกเราเลิกจุดพลุกันดีกว่านะมันทำให้สัตว์มันตกใจตาย
<chuckles>
<laughs> ดีนะหมูกับวัวเราไม่ตายตามไปด้วย งั้นตอนนี้เนี่ยแป้งว่าเดี๋ยวเราไปเหมาร้านเจ๊แจ่มเอาวัวนมมาดีกว่าและเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บนมกันไปเรื่อยๆนะคะเผื่อว่าอนาคตของเราเนี่ยจะได้ทำฟาร์มนมพาสเจอร์ไรซ์ได้ปาพวกเรากลับไปร้านเจ๊แจ่มเอาวัวมา
ปะปะ
จัดไป
อีกสักสิบตัวเลยดีกว่า
เอารถบรรทุกไปเลย
วู้ฮู้
วู้
A few moments later.
เอาเร็ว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 ทุกคนรีบขนของเข้ามาตอนนี้เนี่ยฉันรับโทรศัพท์จากร้านเจ๊จี๊ดเนี่ยเขาสั่งนมสด
โอเคโอ้โห
จีดอยู่ตรงไหนวะ
ของเราถึง
โอ๊ย
เนี่ย
ฉันทำไม่ไหวแล้วเนี่ย
สามพันกิโลเลยนะ
โอ้
เครื่องมันใช้งานหนักมากเกินไป ฉันว่าตอนนี้
โอ้โห
โอ้มันรีดมือวะเนี่ย
เนี่ยถ้าให้เร็วๆเราต้องรีดมือแล้ว
ก็รีดไปเลยรีดเป็นมือได้ก็รีดไป
โอ้โห
ฉันบอกเลยนะว่าวัวในฟาร์มของเราเนี่ยตอนนี้ฉันใช้เครื่องอัตโนมัติรีดนมวัวจนมันมีแต่ลมแล้วอ่ะ
ฉันพยายามใช้มือเค้นมันอยู่
โอ้ย นี่จะ นี่โหดจังเลยอะ
มา ตัวไหนนี่ตัวนี้ยังพอยังพอรีดนมได้อยู่ดูด
เนี่ยเรารีดมือใหญ่เลย
ได้ไหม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 เอ้ยได้มาเยอะได้มาเยอะโอ้โหสุดยอด
พยายามอยู่พยายามอยู่
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยแล้วร้านเขาเขารับแพนเค้กหรือเปล่าแพนเค้กจากวัว
แพนเค้กแพนเค้กอะไรหรอ
นี่ เนี่ยแพนเค้กจากวัวเนี่ย
บราวนี่
แผ่นๆเลยอะ
ฉันว่าก็ดีนะพี่กิตลองกินสิ
มันใช่เหรอ
ได้เหรอได้
อืมอ่า แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
เดี๋ยวไอ้กองนี่คือขี้ขี้วัวเหรอเนี่ย
โอ้โหได้ได้
ใช่ แบนมากเลยรู้สึกว่าเขาได้ทำ texture ขี้ใหม่นะ
ทำไม ขี้วัวลอยขนาดนี้
โอ้เหมือนเลย
อุ้ยลอยขึ้นมา
ลอย ลอยฟ้า
วัวกินขี้ตัวเอง
โอ้ไม่นะ
ขี้วัวลอยฟ้า
ไม่
พวกนายอย่าเพิ่งเล่นกันดีเดี๋ยวเราส่งไม่ทันหรอก
พวกเรา ไม่ได้รับการพาสเจอร์ไรซ์อย่างดี
เนี่ยนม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 
นี่ไงฉันรีบอยู่เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฉันรับโทรศัพท์ก่อน
นมนมนมเอาไปไหนมาไหน
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับคุณสมร ครับผมนมพาสเจอร์ไรซ์
หมออีกแล้วเหรอ
ฮะ สามพันตัน
โอ้โห
โอ้
โอ้ตาย
เฮ้ย นี่ของเรานี่ขายดีกันขนาดนั้นเลยมาพวกวัวโอ้ยสามพันได้เหรอ
อืม
นี่ขนาดสามร้อยนี่ยังไม่ไหวแล้วมาแต่ลม สามพันนี่น่าจะออกมาเป็นเลือด
เฮ้ยนายฉันว่าไหวนะเพราะว่าตอนเนี้ยวัวหลายๆตัวท้องหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราเรารอจนกว่ามันจะมีลูกแล้วเราก็ทำลูกมันอีกรอบนึงโอ้โหนี่มันไม่ใช่
เออ
นายโทรไปบอกเจ๊สมอยนะว่านมไม่พอเอานมเราแทนได้ไหม
ฟาร์มวัวแล้ว ได้พี่ไม้มา
นมเขียว
รีบนมเราไปเลย
โอ้โหนมนายมัน
เขียวหน่อย
ชมพูนะเนี่ยมันชมพูนี่ฉันต้องรีบทำนมเพิ่มนะเนี่ยเอาล่ะ
รีบต่อรีบต่อ
install เพิ่มครับผมวัวตัวไหนผ่านการดูดนมมาแล้วเราก็จะไม่ดูดซ้ำนะคะไม่งั้นมันจะเป็นการทรมานวัวเกินไปชุบชับชุบชับชุบชับ
เฮ้ยนายถ้านมวัวไม่พอตอนนี้มันมีหมูตัวนึงเอานมหมูไปด้วยได้เปล่า
เออได้ป่ะได้ป่ะลองลองเอาหมูมาดิไม่แน่นะว่าหมูเนี่ยมันมีทั้งหมดหกเต้าเลยนะแปด
หมูก็เอาอ่ะ
เอ
เต้าด้วยซ้ำ
อได้นมเยอะๆไง
ออกมาเลยออกมาเลยเฮ้ยอยากได้นมเหรองั้นจัดไปวัยรุ่น จุ๊บแจงลองดูลองแจงลองดู
นี่ไงพี่เอานมหมูมาแล้วเอ้ยมันมันใช่นมไหม
อืมตัวนี้ตัวผู้นะ
ไม่ใช่นม
แสดงว่าตัวที่มันท้องจุ๊บแจงและฉันและพี่ไม้รวมตัวกันข้าม
ฆ่ามัน
เอา
สวยละเราเหลือแต่หมูตัวผู้แล้วเนี่ยงั้นก็ช่างเหอะ
ไม่เป็นไรเอาวัววัวต่อวัวต่อเร็วเร็วเร็ว
อ่ะดูดนมจวบจวบจวบ
ตัวไหนยังไม่ได้รีบมึงเนี่ยมันรีบเหมือนรีบมันรีบหมดแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้
ก่อนเพื่อนนะ
อ๋อ
ถังนี้เต็มแล้วหนึ่งตันหนึ่งตันไปเร็ว
โอเคโอเคโอเคโอ้โหถังนี้ตันหนึ่งเลยเหรอตันหนึ่งแล้วเธอยกไหวด้วยเหรอ
โอ้โห มายก
หมายถึง
โคตรโหด
ไหวเลยนะ
หมายถึงถังอะตันแต่นมไม่มี
อ๋อถังตันแล้วใช่ไหมใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เพิ่มแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
แค่อุ้ยนี่ถือว่ากิจการของเรานี่เจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะเนี่ยน่าจะขึ้นแท่นอายุน้อยร้อยวัว
ครับผม เต็มฟาร์มเลย
งอกบ่อยเพราะว่าวัวชอบขวางทางประตูไงเราก็ฆ่ามันตลอดเวลาเฮ้ยตัวนี้นมอย่างเป่งอ่ะ
สุดยอดจริง
เอามันเอามันเอามัน
ดูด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 เยอะๆดูดเยอ
ดูได้ไหมดูได้ไหม
ๆมันดูดได้แล้วเหรอเพื่อน
ะๆได้แล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไม่เจอตัวไหนดูได้แล้วเนี่ย
เด็กอนุบาลดูดเข้าไปอุ๊ยยังมีนมอีกตั้งสามแกลลอนนะเนี่ยที่เรายังไม่ได้เอาใส่ถังอ่ะจัดการนมใส่ถังจ้าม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 าปึ๊บอุ้ยถังนี้เต็มแล้วมีถังอีกไหมอ่ะถังเพิ่ม
หู
เก็บดิเก็บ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 
กิจการเราดีนะเนี่ย
ดีดีดี
มีถังมาใหม่มีถังมาใหม่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่นมลงไปในถังแบบนี้ยังมีตัวไหนที่พอจะรีดนมได้อีกไหมโอ้ยตัวนี้อืมว่างงานสินะว่างงานสินะงั้นก็เจอหน่อยไม่มีนมแล้วจ้าไม่มีนม
ได้ไหมตัวเนี้ย ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ตัวเลย
เพื่อนเรารีดจน
ดูดจนมีแต่ลม
เรารีดจนแห้งหมดแล้ว
เฮ้ย ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการรีดนมโดยเครื่องอัตโนมัติของเราแล้วก็ฟาร์มนมวัวของเรานะคะก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่มีแม่วัวเนี่ยเยอะมากๆเลยและแป้งคิดว่า part หน้าเนี่ยเราน่าจะมาผสมพันธุ์วัวกันได้นะคะเพราะว่าแม่วัวเยอะขนาดนี้คิดสภาพลูกวัวดิจะเยอะขนาดไหน
เอ
ใช
โอ่
อ
้ น่าจะอลังการงานสร้างมากแน่ๆ งั้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราเอานมทั้งหมดที่เรารีดมาได้ในวันนี้เนี่ย จากน้องวัวทั้งหมด แปด ตัว เอาไปขายที่ร้านกันดีกว่า ว่าร้านอาหารจะรับซื้อในราคาเท่าไหร่แล้วเราจะรวยกันไหมไป
โอเค
ขนย้ายนม
วู้ฮู
เย
วู้
้
้
ฮึบจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยวัวกำลังจะหนีอ้าเอือหนีบคอวัว
เฮ้ยเพื่อนมาดูดิกล่องของขวัญเขาให้อะไรมามาดูด้วยตอนแรกนึกว่าของของเล็กๆน้อยๆมาเป็นกล่องเลย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ หุย
นี่กล่องเหมือนกล่องพัสดุเลยนะ
เออเขาได้อะไรมามาดูเอา
เฮ้ย ฉันฉันขอลองแกะดูนะเพื่อน
เอาดิ
ฮึบ นี่คือ อ้าว เครื่องทำไส้กรอก
เฮ้ยฟรีเลยเหรอ
เอา เขาให้ฟรีเลยเหรอ
ว้า
เฮ้
ว
ย สุดยอดอ่ะ นี่คือต้นคริสต์มาสขอพร ถ้าเกิดว่าเราขอพรอะไรเราก็จะได้อย่างนั้น โอ
ขอเงิน
ม ขอให้ฉันเนี่ยได้เนื้อหมูด้วยเถิด เพียง
เฮ้ย
อืม เนื้อหมู
อะไร
ไหนอ่ะ
เนื้อหมูเต็มเลยเนี่ย
อุ๊ยหมูเต็มเลย
เหมือนเสกมา
โอ้
อันนี้คือหมูที่เราไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ หมูที่เราฆ่าคาประตูตั้งแต่สองวันก่อนมันเน่าแล้วมั้ง
ใช่
อุ๊ยแต่เนื้อมันลายสวยเพิ่มขึ้นนะเนี่ย แป้งว่าเกมนี้เนี่ยเขาทำภาพดีขึ้นเยอะเลยอะ
หิวเลยอ่ะเพื่อนนายอยากนอนบนแบบว่าที่แบบสูงๆป่ะ
ไม่
ยังไงหรอ
เนี่ยนอนบนหลังคาเล้าไก่
ได้เหรอ
นี่ไง
โอ้โห
เอาด้วยด้วย
ฉันว่านายผาดโผนเกินไปนะ
เนี่ยเลือดตกหัวตายได้ไหม
<laughs>
ปาปาปาฉันขนนมเรียบร้อยแล้วไปขายกัน
นี่ นี่เราไม่ได้นอนแล้วล่ะ เราตากแห้งตัวเอง นี่เป็นปลาสลิดหรือเปล่า
แดดเดียว
คนหรือปลาสลิดบอกสิ
แดด แดดเดียวแดดเดียว
ไป รีบขายนม
ไป
แล้ว
อุ้ย ไม่รอแล้วไปแล้วดีกว่า
ไปด้วย
ยาอู้เข้าเลยโอ้สิ่งรถ
โดนทุกอย่างที่ขวางหน้า
ชนทุกอย่างอะ ผิดผิดฝั่งด้วยอะ
ขึ้นภูเขา
ขับมั่วเนี่ย
คุณจะไปไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าทางไหนร้านเบอร์เกอร์มาร้านเบอร์เกอร์เบสเบอร์เกอร์เราจะเอานมวัวทั้งหมดไปขาย ตึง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 โหยโตเกียวดีมากเลยนะเนี่ย นี่นายทานดีไม่เดินเหรอฮะเป็นคนแบบเป็นยังไง
เรา เราชอบชมนกชมไม้
มาแล้วครับ ร้านเบอร์เกอร์แสนพิเศษของเรา ก็ร้านนี้เนี่ยจะรับอาหารเป็นจำนวนแพงกว่าร้านเจ๊แจ่มแน่ๆนะคะไหนดูซิว่าวันนี้เขารับซื้ออะไรบ้างถ้าเป็นนมแล้วก็คงเจ๋งน่าดูฮึบ เอาล่ะวันนี้รับซื้อไก่รับซื้อไส้กรอกหมูแล้วก็รับซื้อไส้กรอกวัว
อ่ะ ไม่เป็นไรขายมันไปเลยละกัน
โอ้เรา เอาตรงเลยอ่ะ
เราจะขาย แต่เราจะขายนม
เดี๋ยวฉันดูให้นะร้านนี้ได้ราคาเท่าไหร่ ชึบ ซึ่งจากราคาที่พวกเราเนี่ยได้ทำนมมาแล้วรวมทั้งหมดเป็นจำนวนเงินสองร้อยหกสิบเอ็ดบาท
เฮ้ยไง
เฮ้ยแต่นายก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าอันเนี้ยมันมาวันแรกไงพวกวัวมันยังไม่มีแรงหรอก
วัวเราซื้อมาตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่ได้มาสองร้อยกว่าบาทโอ้โหกี่ปีถึงจะคืนทุนเนี่ย
เฮ้ย ไม่กี่วันคืนทุน
แป๊บเดียวเฮ้ย แต่นายอย่าลืมดิว่าเราสามารถเอานมอะไปแปรรูปได้เราได้เงินดีกว่าเดิมด้วย
อ๋อเออใช่
หมดถัง
ถ้าเราทำเป็นชีสก็จะได้เงินเยอะกว่าเดิมใช่ไหมใช่แล้ว
ใช่
ใช่
ล่ะร้านนี้รับซื้อชีสนะไม่ว่าจะเป็นชีสนมชีสเน่าหรือว่าจะเป็นชีส
ฮะ
หรือว่าจะเป็นชีสกระดาษฉันก็รับเหมือนกันนะอืม รับด้วยเหรอโอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการทำฟาร์มในครั้งนี้นะคะตัวเกมเนี่ยอาจจะอัปเดตมาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนกับการเพาะพันธุ์เนาะสำหรับใครที่อยากดูเกมนี้ต่อนะคะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบ
เกมเหรอ
บ๊ายบาย
าย
ฮูรุฮูรี
เย้เย้
วู
เย้เย้โอ๊ยเอออะไรเนี่ยตายแล้ว
้ ฮ่า
บ๊ายบาย
โอ๊ย